อย่ามาว่าอย่าอย่าอย่ามาว่าลูกผมงี้นะ อย่ามาว่าลูกผมอย่างนี้นะ
ไม่น่ารักตรงไหน พี แฟนแพทณปภาเดือดสุดซัดสนั่นอย่ามาว่าลูกผม มีเรื่องให้พีชานนท์แฟนหนุ่มของแพทณปภาไม่ขออดทนอีกต่อไปแล้ว เมื่ออยู่ดีๆก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์กลางไลฟ์ด่าน้องเรซซิ่งลูกชายของแพทว่าเรซซิ่งพูดไม่เพราะชอบก้าวร้าว ผมก็รุงรังไม่น่ารัก หลังจากพีชานนท์ได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าว แม้ว่าตัวเองจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของน้องเรซซิ่งแต่ก็รักเหมือนลูกในสายเลือด ก็ออกมาซัดกลับชาวเน็ตปกป้องน้องเรซซิ่งทันทีว่าน้องเรซซิ่งก็พูดเพราะก้าวร้าวก็มีบ้างตามวัยของเด็ก ส่วนผมก็รุงรังเพราะว่าน้องเรซซิ่งอยากลองไว้ผมยาว จึงให้ลูกลองไว้ดู ซึ่งลูกก็รู้สึกว่าการไว้ผมยาวไม่ได้เท่เลย แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปตัดแล้วครับ โดยที่ผ่านมาน้องเรซซิ่งก็น่ารักมาก แถมน่ารักกับทุกคน เป็นเด็กน่ารักตลอด พร้อมกับซัดกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวอีกว่า อย่ามาว่าลูกผมแบบนี้นะ ไปเลย ซึ่งนิสัยก้าวร้าวมันสอนได้ ส่วนไว้ผมยาวน้องเรซซิ่ง ซึ่งเขาไว้บนหัวของเขาไม่ได้ยืมขนคิ้ว หรือหัวไหล่ของคนที่ด่าว่าไว้ผมนี่นา แล้วจากนั้นพีก็บล็อกคนที่เข้ามาด่าน้องเรซซิ่งทันที
เลดพูดไม่เพราะชอบก้าวร้าวผมก็ลุงลังไม่น่ารัก ใครอะ
ใครอ่ะ
พี่อาชนี
ใครอ่ะ
ใครอะครับ น้องเขาก็เขาก็พูดเพราะนะแล้วก็ก้าวร้าวก็มีบ้างวัยของเด็กผมก็ลุงลังเพราะว่าน้องน้องอยากลองไว้ผมยาวครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปตัดแล้วครับไม่น่ารักน้องก็น่ารักมากนะครับน่ารักกับทุกคนเลยนะครับผมพี่พี่อาชนีอ่ะ goodbye
เขาเป็นไรอ่ะ
เอ้ย นั่นน่ะสิน้องเขาก็เป็นเด็กน่ารักตลอดนะครับผมขอบคุณครับ อย่ามาว่าอย่าอย่าอย่ามาว่าลูกผมงี้นะ
ว่าเขาเป็นอะไร
อย่ามาว่าลูกผมอย่างนี้นะ <coughs> อย่ามาว่าลูกผมอย่างนี้นะไปเลย สมัคร account ใหม่มาแล้วเดี๋ยวจะบล็อกด้วยอย่าว่าลูกผมอย่างนี้ก้าวร้าวก็เป็นก็ก็สอนได้ไงผมลุงลังก็เขาอยากลองไว้ผมยาว
จนตอนนี้เป็นหมวกกันน็อกไปแล้วอะแล้วก็ดูเป็นหมวกกันน็อก
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาไปตัดแล้วครับเพราะเขาลองแล้วไว้ผมยาวเออมันไม่
แต่ใช่เรามีลูกเดี๋ยวเราไปพูดแบบนั้นด้วยนะ
ไม่ได้เท่อาจจะไม่ได้หล่อเออ
อืม
ใช่ ไม่น่ารักตรงไหนก็น่ารักตลอด
ดีก่อน
อย่านะอย่ามาวาดรูปผมนี้นะเออ ผมน้องเขาก็ไว้ผมยาวบนหัวน้องเขาไม่ได้ยืมขนคิ้วพี่มาไว้ผมนี่นะ
หนักไหมล่ะหนักไหมล่ะ
อืมหนักไหม
ไม่เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยมันหนักนะ
หนักดิเนี่ยหนัก
หนักนะ นั่งนั่งนานแล้วนะหนักนะ
เออน้องไม่ได้ยืมหัวไหล่พี่มาไว้ผมนี่นะ
ยังอีก
เออยังไม่หยุดแล้วนั่น
ไม่ยังไม่ลุกออกไปอีกเนี่ยยังไม่ลุกไปอีกเนี่ย
รู้
ขายอะไรครับวันนี้วันนี้ขายขำครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ